ข่าวดีอีกหนึ่งข่าวของคุณเขตฐานทัพโอ้โหไม่ได้เจอกันตั้งนาน
นั่นน่ะสิ
เคยร่วมเล่นภาพยนตร์ด้วยกัน
<laughs> ภาพยนตร์เรื่องรถไฟผี
โอ้โหถล่มทลายนะฮะ
<laughs> ยอดเลยคะ
ค่ายหนังเนี่ย <laughs> เอาไปไปอัปเดตนะฮะตื่นเต้นครับภรรยาตั้งท้องสามเดือนแล้วดีใจด้วยนะครับ นี่เลยนะครับมีข่าวดีให้นักแสดงมากความสามารถอย่างเขตฐานทัพนะครับได้ยิ้มแก้มปริกันแล้วนะครับเพราะตอนนี้เจ้าตัวเตรียมเป็นคุณพ่อมือใหม่หลังจากปีก่อนนะครับถ้าจำกันได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ตนต้องสูญเสียลูกคนแรกไปซึ่งไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนน้องก็ยังไม่มาสักทีจนวันนี้แหละครับน้องหญิงจ๋าถูกไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าครั้งนี้พระเจ้าเป็นใจนะคะส่งน้องกลับมาเกิดในท้องของภรรยาคนสวยอีกครั้ง โดยล่าสุดเจ้าตัวเผยว่า ตอนนี้ภรรยาตั้งท้องได้ สาม เดือนเล่นเอาคนในครอบครัวตื่นเต้นกันใหญ่ โดยเฉพาะตนที่บอกว่าน้องเป็นเหมือนของขวัญวันเกิดที่มีค่าที่สุดของเจ้าตัวเลยค่ะ
ครับ
เป็นของขวัญที่พิเศษสุดๆแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่า คือช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยพอดีจะต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็แนทก็เลยไปตรวจเลือดคือเขาเขารู้สึกของเขาเองครับก็เลยไปลองลองไปตรวจเลือดดูปรากฏว่าก็ติดก็เลยแบบเออแล้วครั้งเป็นเป็นครั้งแรกที่ธรรมชาติมันติดนะครับก็ก็ก็เซอร์ไพรส์แล้วก็แล้วก็ดีใจกันทั้งบ้านนะครับคือวันนั้นเนี่ยเอ่อไม่รู้เขานึกไงเขาไปตรวจอย่างที่บอกแล้วก็ผมเองก็ทำงานอยู่ข้างนอกกลับเข้าไปเนี่ยเขาบอกเขามีอะไรจะบอกผมว่าอ้าวมีอะไรเหรอเนี่ยเขาเอาผลเลือดมาให้ดูอะไรเงี้ยคือค่าฮอร์โมนการตั้งครรภ์มันสูงขึ้นผมว่าอ้าวไปตรวจมาเมื่อไหร่คือผมผมก็ไม่รู้เขาไปตรวจหรือเขาอยากไปตรวจเขาไปแอบไปตรวจเขาเองอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้บนบานศาลกล่าวนะครับก็เพียงแต่ว่าก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยแบบในในบางครั้งในมีบ้างตั้งชื่อแล้วด้วยคือคือมันมาคือดีจ้ามาจากสวัสดีจ้าครับคือเพราะว่าภาพแรกที่เราเห็นเขาเนี่ยตอนเอ่ออัลตราซาวด์ครั้งแรกตอนหกสัปดาห์กว่าๆเนี่ยคือเขาโค้งตัวเหมือนเหมือนยืนบินทำความเคารพอยู่ยกมือไหว้อยู่แล้วก้มต่ำๆอยู่อะไรเงี้ยเราก็เออเหมือนแบบ เหมือนแบบเขาทักทายเราอะไรเงี้ยก็ก็เลยคิดชื่อแล้วเล่นๆว่าสวัสดีจ้าดีจ้าก็ดีจ้าก็ได้นะก็จริงๆเราได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับถ้าเป็นดีจ้าชื่อผู้ชายก็ก็จะแปลกๆหน่อยแต่ก็ดูเท่ดีนะโตขึ้นก็โอเคอะไร คุณแม่ครับ ไม่แพ้อะไรเลยไม่มีโอกอากทานอาหารได้ปกติแต่ว่ามี มีเหวี่ยงนิดหน่อยนั่งนั่งกระดิกขาไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเมื่อวานเลยคือนั่งกระดิกขาแล้วก็งอนว่าหงุดหงิดอ้าวเป็นไรอ่ะไม่รู้อย่ากระดิกขาได้หงุดหงิดอ้าวเฮ้ยปกติแล้วแนทเนี่ยเป็นคนไม่ไม่ ไม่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 ค่อยโวยวายไม่อะไรเลยหรือไม่อะไรอยู่แล้วแต่นี่ถือว่าถือว่าเขาเป็นเยอะเหมือนกันนะกับการที่เขาแบบลุกขึ้นมาจะนั่งคอมเมนต์ว่านู่นนี่นั่นนู่นอย่าทำอย่าทำอย่างนี้สิอย่าทำอย่างนี้นี่มานี่สิอะไรเงี้ยซึ่งเอาปกติเขาไม่เคยทำอะไรเงี้ย
มีดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่
เอ่อตอนนี้อะครับก็คือ ก็ยังทานยาอยู่ทุกวันนี้เขาทานยาจีนทุกเช้าก็ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงผมก็มาต้มยาให้เขาทานก่อนต้มยาสองชั่วโมงเขาก็ไม่ทานเพราะเพราะตอนท้องเนี่ยเขาจะนอนนอนมากขึ้นนอนตื่นสายขึ้น แล้วก็ชงนม มาขึ้นไปให้ทานอะไรเงี้ยก่อนออกไปทำงาน คือตัวแนทเองเขาอยากเขาอยากคลอดแบบธรรมชาตินะแต่ว่าสุดท้ายมันแล้วแต่ตัวเด็กเองว่าเด็กเขาจะกลับหัวไม่กลับหัวแต่คุณหมอก็เลยก็เมนให้คลอดธรรมชาติทุกคนทุกคนเป็นห่วงมากบอกว่าพร้อมไซโครหมดทุกอย่างว่าการมีลูกหนึ่งคนมันจะต้องเหนื่อยขนาดไหนแล้วก็ตั้งใจว่าจะจะช่วยกันดูเองด้วยอะไรเงี้ยก็ก็คงจะ เดี๋ยวถึงเวลาจะจะตอบได้อีกทีว่าจะมีคนหรือเปล่า เขาก็เขาก็เตรียมนะแต่ไม่ได้คงไม่ได้รับขวัญอะไรมากมายเหมือนว่าเตรียมตัวครับมีคุณคุณยาคุณยายเองก็เตรียมตัวแล้วจะขยับขยายห้องใหม่เพื่อจะทำแบบที่เลี้ยงหลานเพราะว่าเพราะว่าแยกบ้านกันอยู่คนละหลังบ้านบ้านเราก็ต้องมีที่เลี้ยงหลานของเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ตอนช่วงนี้เขายังไม่ค่อยได้เตรียมนะครับก็ต้องรอแบบใกล้ๆคลอดก่อนอะไรเงี้ยครับ
โอ้ไม่เจอสักนานแต่ก็ยังเล่นละครอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยมบาลเจ้าขาที่เล่นกับพี่ชายคุณอะ
ใช่ก็คือเป็นละครเย็นตอนนี้ซีซั่นที่สองกลับมาแล้ว
เออ โอ้พี่คุณเล่นเป็นอะไรนะกุมารใช่ไหม
ก็ส่วน สุสุสุวรรณสุวรรณโอ้อยากกุมารสิ
น่ารักดี
กู
พี่คุณก็ดูเด็กเด็กตลอดเลยนะ
แต่ ใช่ก็เหมือนคุณเขตไงดูเด็กๆเนอะยังเปรียบเทียบกันอยู่เลยคุณเขตพี่มอสอย่างเงี้ยโอ้โหหน้าเหมือนเดิมตลอดเนอะเหมือนคุณด้วยเมื่อวานนี้พูดกับพัดน่ะเห็นอย่างนี้นี่สี่สิบกว่าแล้วนะโอ้โห
เออ เออ ครับ อืมอืม ว่า โหพูดซะแบบแหม
พัดบอกว่าเฮ้ยพี่ปอเป็นพ่อผมได้เลยอ่ะพี่ปอแก่กว่าผมแบบประมาณแบบสองรอบอ่ะ
ไอ้พัดไม่ต้องทำงานด้วยกันละ
<laughs>
ดูอยู่เปล่า
เออ
เอามา